สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ถือว่าเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเต็มตัวนะครับ แต่อากาศที่สวนสมุนไพรยิหวาและมาวินนะครับ ลมเย็นๆสบายๆครับ ไม่ร้อนทีเดียวครับ เพราะมีท้องทุ่งนานะครับ แล้วก็มีต้นไม้สมุนไพรนะครับ อย่างต้นนี้ที่ถ่ายเนี่ยเป็นต้นกระทุ่มนะครับ ต้นกระทุ่มก็จะเริ่มโต พอปลูกได้หลายปีแล้วนะครับ บรรยากาศอนาคตนะนั้น จะต้องร่มเย็นแน่นอนนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นส่วนของ ทุ่งนาครับ ทุ่งนาเก่าแล้วก็แนวต้นของยางนานะครับ อาจจะเป็นต้นแนวต้นที่โตช้านะครับ เพราะอาจจะเป็นดินตรงนี้เป็นดินค่อนข้างจะเหนียวนะครับ เป็นดินท้องทุ่งนานะครับ จากในเมืองที่รถลาเยอะแยะนะครับ แล้วก็ผู้คนมากมายนะครับ พอมาอยู่ตามท้องทุ่งนานะครับ ที่เขียวขจีอย่างนี้ ก็ทำให้ คนที่มีจิตใจว้าวุ่นวุ่นวายไม่สงบก็อาจจะ ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ ดูด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็ กำลังกำลังจะเตรียมตัวทำนาอีกรอบหนึ่งนะครับ หมาตัวนี้เป็นหมาแถวแถวสวนเนี่ยครับ หมาแถวแถวสวนเขาเดินตามนะครับ ถ่ายหลายๆมุมให้ดูนะครับ <laughs> เขายังเดินตามมาอยู่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายอีกมุมหนึ่งครับ เป็นอีกมุมหนึ่งที่เขาว่ามาทำโฮมสเตย์นะครับ อยู่ไกลๆนะครับ เป็นโฮมสเตย์นะครับ ข้างหน้านะครับ ที่ว่าเป็นโฮมสเตย์นะครับ เห็นว่ารอบที่แล้วมีคนมาพักต้องห้าหกสิบคนนะครับ อาจจะมีการลง ทางเพจ เฟซบุ๊ก ไว้คน ชอบสนใจธรรมชาตินะครับ นั่นนะครับ ก็วันนี้ก็เก็บบรรยากาศให้ชมคร่าวๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้มีโอกาสนะครับ ก็จะถ่ายทำให้ชมเป็นระยะต่อไปนะครับ นี่นะครับ นี่ดอกคูณนะครับ ใกล้เมษานะครับ ใกล้เมษา นะครับ สวัสดีครับ